ปลดสวมหูฟังเพื่อประสบการณ์ในการเล่นที่สุดยอด
ペロペロゲーム。
PeroPeroGames อุ้งเหนียว
It's a trick that you combine all the pieces of
ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วย โอ้เพลงดังชิบหายเลย ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม PetchShowOff และนี่ก็คือเกม Muse Dash นั่นเอง แต่ว่า ดังโว้ยดังโว้ย มันเป็นเกมดนตรีเราก็ต้องฟังเพลงใช่ไหมล่ะ เออ <laughs> อ่ะ อยู่กับผม PetchShowOff นะครับ และนี่ก็คือเกม Muse Dash นะเป็นเกมแนว rhythm อ่ะ เกมแนวดนตรีอะไรอ่ะ กดตามจังหวะเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เห็นมาลดราคาใน Steam นะครับ น่าสนใจมากก็เลยซื้อมาครับ ลายเส้นน่ารักอย่างที่เห็นเลยนะจ๊ะ ก็ พอดีผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น พวก music game rhythm game อยู่แล้วนะ ถ้าติดตามผมในไม่ว่าจะ Facebook หรือ YouTube ในนะ ก็ ลดราคาก็เลยสอยมานะครับ จริงๆเกมเนี้ยผมเคยเห็นรุ่นพี่ เอามาโพสต์ลงบ้างๆละโพสต์ลงบ้าง <laughs> แล้วแบบเราตอนนั้นเราอาจจะ busy doing something else อยู่นะแบบว่าไม่ได้สนใจตรงนี้มาก แต่ก็ เฮ้ยลายเส้นแม่ง สุดยอดอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะลองดูแล้วกัน ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็เอาตังค์ให้เขาไปครับ จบเลเวล1จบด่านได้ XP อัพเวล ซื้อของเพื่อปลดล็อกเนื้อหาอื่นๆ Enter
さあ、ロックを楽しもうぜ。
สามารถเพิ่มเป็น Favorite ได้ มันมี tutorial ได้นะ แต่ผมออกอะ tutorial มีไหนวะ
ウォームアップは済んでるか？
อ๋อ ปลดเป็นเลเวลเนาะ แล้วก็ต้องเก็บเวลละ ปลดไปเงี้ยเหรอ อ๋อโอเค Tutorial มีไหนละ ผม skip tutorial ไปอ่ะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมอัดเสียงติดหรือเปล่าไง ลิ้น มือเบส อะไรวะเนี่ย เองเหมือนเลือกสัตว์เลี้ยงอะเองจี้ มี item ด้วย Achievement มี quest ประจำวันด้วย <laughs> อะไรเนี่ย เหมือนเกมโทรศัพท์เลยอ่ะ เออ
まだ準備できてねえって。
เสียงสาวญี่ปุ่นด้วย ยังไม่พร้อมอยู่แล้วเนี่ย อมลูกอมนะฮะ ไม่ได้คาบบุหรี่นะครับนี่ใสๆ
さあ、ロックを楽しもうぜ。
แม่งกูยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย ภาษา โอ้โอเค Follow us Q&A how to play นี่ไง นี่ไง มา Muse Dash นะครับ
Welcome, my friend.
สวัสดีสหาย
Everyone
ทุกคนต่างก็มีดนตรีในหัวใจ
Even those who don't think they do.
แม้ว่าเขาเหล่านั้นอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ตาม
Hope you enjoy finding your own rhythm.
หวัง ว่าคุณจะเจอจังหวะในหัวใจใน Muse Dash นะจ๊ะ
Let's try it.
เห็นจุด2อันนี้ไหม ถ้ามี ศัตรูจะปรากฏตัวออกมาทั้งข้างบนและข้างล่าง กด J โอเค เตะ เอ้า อะไรวะ
3, 2, 1.
อะไรหลุด แห่งพลังรถ กด F เพื่อโจมตีทางอากาศ อ๋อ นี่ auto play แต่เราก็กดตามได้ เฮ้อ มันจะมี2ปุ่มจริงเหรอ ถ้ามี2ตัวกดพร้อมกัน โอเค อันนี้เป็น tutorial นะครับ ถ้าใครอยากดูเพลงก็ข้ามได้เลย ข้ามไปข้างหน้าในอนาคตได้เลยนะจ๊ะ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ กระโดด อ๋อ อันนี้กระโดด กดปุ่มโจมตีทางอากาศเพื่อกระโดด <laughs> นี่อะไรฮะ สไลด์ อ๋อ อันนี้ลองโน้ต กดค้าง อันนี้ลองโน้ต เดี๋ยว โอ้คุณไม่ได้ฟังเพลงอ่ะ ผมน่าจะวัก อ๋อ โอเค โอ้ต้องมาจำอีกอ่ะ นะครับ แรกๆยังไม่ชิน เดี๋ยวก็รู้เอง อันนี้ล้วง มีบอสด้วยอ่ะ ตี auto play auto play มีบอสด้วยเหรอวะ ตี ตี โอ้โห โอ้ย กดล่วงหน้าไปหน่อย อ๋อ ถ้าเกิดว่าขึ้นสัญลักษณ์ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์ตกใจให้โอล่า โอเค ไม่เร็ว มันก็โอเคอยู่อ่ะ โอเคแล้วกัน แหม่ โอเค ก็ เข้า tutorial ตามที่หวังได้แล้วนะ <laughs>
あたしの邪魔をするのか？病院送りになりてえか？
<laughs> บังอาจมากวนใจกันได้ อยากจะไปนอนโรงพยาบาลเรื่องไง Bad Girl เอ้ย Sleepwalker นอนละเมอ Bunny Girl โอ้โห โอ้โห บูโร ต้องเอาของมาปลดล็อก อ๋อ <laughs> เฮ้ย โจ๊กเกอร์เอ้ย นี่มันอันนั้นนี่ อะไรคิวลาคิวเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ เซเลอร์กะลาสี มาริจ้า มาริจ้าเหรอ เหมือนมาริจัวอะไรเงี้ย Violinist มือไวโอลิน มือเขาเรียกว่าอะไรวะ นักไวโอลินเหรอ นักสี โอ้ ตายแล้ว โอ้ยนี่ก็ ยอด ยูเมะ navigator เนโกะ เกมสตรีมเมอร์ <laughs> เฮ้ย ผมนึกถึงน้องคนหนึ่งเลยว่ะ น่าจะเป็นตัวละครใหม่อะ บ้าไปแล้ว นี่มัน ตอบรับทุกเพศทุกวัย
ウォームアップは済んでるか？
<laughs> ต้องมี DLC เนี่ย แม่งเล่นไม่ได้นะครับ Imprinting ตึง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  Exclusive Free Song โอ้โห แล้ว DLC เท่าไหร่500 DLC 500นะเว้ย เพลงฟรีอาทิตย์นี้ เฮ้ย config ก็มีเหรอ เฮ้ย เล่นไม่ได้ แล้วกูเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย คุณต้องมี Just As Plan DLC เนี่ย แล้ว เซเลนเชีย แอคชั่นของซูซูเซียว อ่านไม่ถูกอะ โอเซนไดเกมสโตนกูดเวิลด์ดูเพลงก่อนนะ ดูเพลงก่อน ดูหน้าเอ็กเพรสเล่นไม่ได้เลย <laughs> จาน มีแบบเพลงประจำอาทิตย์ที่เราเล่นได้อ่ะ โอ้อะไรวะ เอาวะ แต่ว่าเกม แต่ช่วยไม่ได้นะครับ เรา ส่วนมากเกมแนวแบบเนี้ย rhythm เราต้องซื้อแพ็คเพลงนะ ไม่งั้นไม่จุใจวะ Default Music อ๋อ นี่ไง นี่ไง Breaking Drawn Unlock นี้อ๋อนี่ไงนี่ไง Default Music แล้วนั้นก็เพลงประจำนอกนั้นก็เพลงฟรีประจำสัปดาห์โอเคเข้าใจ ขอนี่เลย ขอ easy ก่อนนะ มีโอ้โหมีคะแนนด้วย แน่นอนแหละ มันต้องแข่งสถิติกันนะครับ เดี๋ยวของ่ายๆก่อนนะ ทุกคน ยังไม่ได้ login เลย เออว่า มันมี account อะไรด้วยนี่ ไหนวะ terminal ใส่รหัสลับของคุณ เดี๋ยวผมไปทำเอาทีหลังวะมา มันต้องเล่นมันต้องจัดแล้ว เพลงนี้มันก็ล
Music.
งหลายแพลตฟอร์มอยู่นะ
Ready?
เอามาบ้านผีสิงนะจ๊ะพลัง300หวดหวดหวด ตึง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 เคยฟังอยู่ ผมเล่น Pump It Up นะ ตึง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  เคยเล่นในPump It Up อยู่นะครับ Pump It Up มันเป็นเกมเหยียบลูกศร5ปุ่ม มา เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ ตีเราได้เลือดป่ะมันเลยเป็นหัวใจ การนำเสนอมันดีอ่ะ ดูจากสีเอาก็ได้ เอาเนี่ยเอาเพิ่งจะ <laughs> perfect เหรอเนี่ย ก็ perfect นานแล้วนี่ อ๋อนี่ไง เคยเล่นใน Pump It Up อยู่ใหม่ๆก็เล่นไหมเล่นเคยใหม่ๆก็ เคยเล่นอยู่พักใหญ่เลยแล้วก็แบบโอ๊ย กูกำลังเล่าเรื่อง ตึงตึง เล่นแบบเพลินๆได้เลยนะสำหรับคนที่ชอบแบบฟังเพลง หรือว่านั่นแหละ ตอนราคารู้สึกจะ
おいおい、
ประมาณ200 มั้ง
もっと難しくしてもいいんだぜ。
ราคารู้สึกจะประมาณ200มั้ง ตอนนี้ลดราคาเหลือ20กว่าบาทใช่ไหม30กว่าบาทมั้งนั่นแหละ <laughs> เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ไม่ยากกว่านี้ไม่ยาก Paper Plane Otaku Pack Volume 2 Portland Conflict ออกมาจัด Conflict เลยดีกว่า แคงกี้เนี่ย แคงกี้นี่ก็เป็นนักแต่งเพลงนะครับ เพลงยักษ์ยังนี่เห็นชื่อแกตลอด เอสเอสทวาย unlock <laughs> เอามาโดดไปเลยก็6เลยนะเอามาโคตรห้าวนะครับ อย่างห้าวเลยมา
Go!
โอ้ย โอ้โหยาก <laughs> โอ้ยากจัดอะ มือใหม่อะมือใหม่ยากแต่ผม กำลังปรับตัวได้ไง ไอ้เมื่อกี้ใช้สมาธิโหด <laughs> ใช้สมาธิแบบไม่พูดเลยโจโจ คือจะเริ่มเงียบละ เริ่มเงียบแบบใช้สมาธิอะไรอย่างเงี้ย แต่ โอ้โห เอามาแล้ว โอ้ย ไอ้นี้โอเคอย่างนะที่แบบ เรามัน68เฮ้ยโอเคอย่างนะที่มันแบบ เราสามารถขึ้นรถแล้วลงได้เลยอะไรเงี้ย
あたしって天才か？
มันจำกัดว่าเอ้ยมึงโดดแล้วมึงลงไม่ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ผมโอเคมากเลย มันก็ไม่ควรเป้าวะ <laughs> โอ้สบายสบายเวลหกอะ
Level
Diary Level 3 Heart Pounding Flight สายการบินดีต่อใจ โอเค เวล3แล้ว ไม่เคยฟังอ่ะ ดูจากอาร์ตแล้วเหมือนโทโฮอ่ะแต่มันไม่รู้ใช่เปล่านะอันนี้ไม่รู้จริง เอาละเนี่ยแล้วเราจะเหงาละ เพลงประจำอาทิตย์นี้ต้องสอย <laughs> เวล7โอ้โห เดี๋ยวขอเพลงประจำอาทิตย์ โหให้อารมณ์แบบไอดอลมาก อันนี้ครับอันนี้แล้วกันนะ คงจะได้ โอ้โหเรา หวั่นไหววะหวั่นไหวมาก เกมแนวดนตรีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายเลยนะ Come on ถ้าเราไม่ปล่อยได้ปะ อ๋อได้ไม่ปล่อยได้ บางเกมอย่าง DDR หรือว่า Dance Dance Revolution อ่ะมันจะมี4ลูกศร มัน เราต้องเอาเท้าออกด้วยนะ ให้ถูกจังหวะ เอาละพูดยากอะ <laughs> โอ้โห ไม่เอาจริงไม่ถนัด การวางมืออะไรอย่างงี้ต้อง โอ้โหไอโหดไอเดี๋ยว มันเป็นอะไรมันกด F กด F กับกด J ไงเราก็ เอาจริงยังไม่ชินตอนนี้ยังไม่ชิน เออ ไม่ <laughs> เฮ้ยไม่ชินอ่ะ แต่ชอบการนำเสนอ อ้าวหลุด อ้าวหมดแล้ว
あたしって天才か？
อ๋อกด D กด D กับ K ก็ได้เหรอโอ้ทำไมเพิ่งรู้เนี่ย ใช่ไหมล่ะโอเค เย้ หาเพลงหาเพลงเวลซีได้อะไรครับ Pancake is Love นึกถึงอันนั้น Hell Taker อะ <laughs> Pancake is Love Brain Power เบนในนี้ก็เจอแล้วเนี่ย <laughs> จัดมา จัดมาครับ Brain Power Brain Power นี่กำลังไอ้นี่เลยนะ
Music. Ready?
คือผมไปที่ตู้เกมผมก็เจอเพลงนี้เนี่ยแหละมันเป็นเพลงอัปเดตใหม่ด้วยนะเพลงนี้ เอาจริงก็คือยังไม่เคยฟังกันแหละ
Adrenaline is pumping. Adrenaline is pumping. Generator. Automatic lover. Atomic, atomic. Overdrive. Blockbuster. Brain power. Call me reason. Okay. Don't you try it. Don't you try it. Innovator. Killer machine. There's no fate. Take control. Brain power. At the
โอ้ย เราต้องหลบใช่ไหมเนี่ย
おいおい、もっと難しくしてもいいんだぜ。
โอ้โอ้ master ปลดล็อก ระดับความยาก master เอาเลยไหมเอาห้าวเลยไหมโอ้10ผมอยากเล่น imprinting อ่ะ stream ขอบคุณ โอ้โหเลยเหรอ Evolution Very Go ถ้าเห็นแบบอย่างเงี้ยคือกูเล่นไม่ได้ละ อันนี้อะไรเอ่ย Freedom Die เหรอ เอาอีกเพลง Default แล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ12 13 14 15 16 17 18ก็ ประมาณถึงเท่าไหร่60ป่ะ เออ60 65 Random Ball เราไปดูดิเนื้อหาอื่นๆ
おっせえな。寝ちまうぜ。
ง่วงจริงเลย ไหนดูสิ Unlock collect character chip to unlock the character หมอนเราได้อะไรนะ หุย
驚いたか。
เอาแจกแล้วเนี่ย <laughs> บูโร บูโร ก็ไม่รู้ว่าสัญชาติอะไร เนี่ยเพลงคุ้นๆมากเลยเนี่ยเพลงเนี้ย นี่ขวาบนนะฮะ character voice อามาซุกะเมาโอนะ เหมาหรือเมา เราได้แล้วนะไดอารี่ใช่ป่ะ อ๋อ นี่ไวโอลิน เมด คือลือนะ เฮ้ย แมว แมว <laughs> กลัว ต้องซื้อ ไว้ก่อนนะครับ ซื้อป่ะ แน่นอน เรา อันนี้ล่ะ อ๋อ เราจะได้อะไร ขนนกใช่ป่ะ หัวกะโหลกกุ้ยได้อะไรอ่ะ ธานาทอส <laughs> ธานาทอส โลลาบอทอ๋อแรบบิท 2 3 3 Little Nurse Little Witch แตงโมเนี่ยนะ Dragon Girl แม่สาวมังกรลิลิตนี่แล้วอดัมอยู่ไหนไม่เกี่ยว
特別なプレゼントだ。とにかく、私の顔を立てて受け取れ。
ไอ้เท้า ไอ้ตอส อ๋อ
この拳をプレゼントしてやるぜ。
เฮ้ย มันกลายเป็นเกมสะสมไปผลแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยฮะ เอาไงดีวะ อ๋อนึกว่านี้ โอ้โหต้องซื้อ โอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะครับที่ติดตามเฮ้ยมา ผมแถม master ให้อีก คือจริงๆอยากเล่น Imprint นะอยากเล่น Imprint master แต่ว่า พอดีไม่อยากเล่นซ้ำ พอดีไม่อยากจะเล่นเพลงซ้ำนะครับเอ้ยนั่นแหละ3 รอบซ้ำ3 รอบไปนะ เอามา จัดไปดิ มันเหมือนเกมสะสมไวฟุเลยว่า
Ready?
<laughs> ใส่กล่อง มา
Adrenaline is pumping. Adrenaline is pumping. Generator. Automatic lover. Atomic, atomic. Overdrive. Blockbuster. Brain power. Combinator. Okay. Don't you try it. Don't you try it. Innovator. Killer machine.
เอ้ย
There's no fate.
เออ
Take control. Brain power. At the
โอ้โห เอ้ย โอ้โห โอ้ยร้อย <laughs> เอาจริงยังไม่ชินอ่ะแต่ว่าพอเล่นได้ครับ
もう気が
อุ้ยโอ้โห <laughs> โอ้ my god รู้สึกเหมือน Helltaker นะแบบ art ผมชอบ art สไตล์ art มากเลยอะ art ก็แบบขายได้อะ
Song.
เหมือนเกมมือถือเลยอ่ะก็ <laughs> ไม่ไหวมั้ง แต่เราต้องเก็บของ อะไร HP 250 200เอ้ย หมายความว่าไงเนี่ย สุ่ม HP ด้วย View of the อ๋อเล่นอัตโนมัติ อ๋อ นี่ อ๋อ นี่มี skill เนี่ย สามารถเปลี่ยน great เป็น perfect ได้แค่5ครั้งเท่านั้น เล่นอัตโนมัติ ถ้าพลังชีวิต ถ้าพลังชีวิตเต็มจะได้คะแนน ตีจะได้คะแนนหลบสิ่งกีดขวางกับตีผีมากขึ้น อ๋อ มันมี skill อมตะเมื่ออยู่ในโหมด fever EXP เพิ่มขึ้น อ๋อ โอเค เนี่ยเพลงมันคุ้นๆมากเลยอะ มีเพลงด้วย แต่ถ้าโดนลิขสิทธิ์ก็กูให้ตังค์มึงไปเลยจบนะ <laughs> แต่ถ้าช่องกูโดนแดงอันนี้ก็ต้อง ว่ากันอีกทีนะฮะ หรืออาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ โอเค <laughs> ใจหวั่นไหวเหลือเกิน แบบนี้แล้วกันนะ โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะ เป็นอย่างไรขอเพลงไหนก็ลอง คอมเมนต์มาดูกันได้นะครับนะก็ขอบคุณมากเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะปลาทอง แล้วก็รวมถึง Facebook ด้วยนะครับ ไปแล้วจ้ะไปจริงละ